갑자기 내게 나타나준 너. 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순
ที่รัก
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 ทำอะไรคะที่รัก
วันนี้ตกกุ้งครับ ก็พาหนูออกมาจากบ้านบ้างหนูอยู่แต่บ้าน
น่ารักจัง
หืม
น่า รักอะ
แล้วรักไหม
รักครับ
พัด
เราอยู่ด้วยกันจนหน้าเราเหมือนกันแล้วรู้เปล่า
ปีโป้ จริงเหรอ
ดูดิ ก็แต่หน้าเหมือนพี่ตรงนี่ก็คือดีนะแสดงว่าเบ้าดี
ทำไม <laughs>
เออนี่ก็อยากหน้าเหมือนพี่ตรงเหมือนกันนะคะ
ไม่ดื้อครับไม่ดื้อครับผมตั้งใจทำงานอย่างเดียว
บอกอะ
ก็รอติดตามผมได้เลยผมมี3เรื่องตอนนี้ก็รอดูนะครับว่า
แล้วทำงานเสร็จแล้วก็กลับ
กลับครับผมทำงานเสร็จผมกลับบ้านครับอาบน้ำนอนครับมีอยู่แค่นั้นครับอ่านหนังสือทำการบ้านอ่านบท คิดถึงแฟนครับมีอยู่แค่นั้นครับ
คุยไลน์ถ่ายรูปเล่นถ่าย IG story ถ่าย TikTok กับคนอื่น
ไม่มีครับไม่มีครับผมก็ถ่ายอย่างมากก็ถ่าย story เล่นอยู่ในกองครับอยู่แค่นั้นครับ
กับใครในกล่อง
ในกองก็มีแค่นั้นครับเพื่อนๆร่วม
ผู้หญิงผู้ชาย
ก็มีพี่ๆเป็นผู้ชายผู้หญิงก็อาจจะมี ไม่ก็มีเป็นนักแสดงที่ร่วมเล่นละครหนูเนี่ยจะเอาให้ได้เลยคือผมไม่ได้นะผมหัวเราะว่าคือจะจัดการผมไม่ได้เลยผมก็เลยหัวเราะแต่จริงๆแล้วมันก็มีเพื่อนๆกันที่เรารู้จักกันมานานคนในช่องนี่แหละคนในช่องวัน31นี่แหละที่เป็นพี่ๆน้อง
ขอบคุณค่ะมีอะไรจะถามได้ไหมได้
อะไรนะ อะไรครับ
อันเนี้ยถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยให้น้องเบสใส่แบบนี้ได้ไหม
อะไร
พี่จอย
เดี๋ ยวไปพิจารณาอีกทีเดี๋ยวไป
ขอได้
มาอะไรล่วง
พิจารณาอีกที
เอามาถามโดยเฉพาะ
เอามาถามเหรอ
เอามาถามว่าให้ใส่ไหม
ดูหน้าพี่ตอง
เดี๋ยวไปพิจารณา
สักพักแบ็คลิทามเข้าใกล้
เดี๋ยวไป พิจารณาอีกที
บ๊ายบาย
Spend a day looking blank out the window, all looks gray in my.